สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเที่ยวสต็อกโฮล์มอีกแล้วค่ะ โบสถ์พระเจ้าสวยสวยค่ะ อันนี้สถานีรถไฟสต็อกโฮล์มพี่น้อง เรียเซ็นทรัลสถานีรถไฟสต็อกโฮล์มเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสวยงามค่ะพาพ่อใหญ่มาเที่ยวสต็อกโฮล์มมางานแต่งหมู่จ้ะ เห็นบ่ค่ะเนี่ย ก็สวยค่ะ ค่ะงามค่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเมืองหลวงของสต็อกโฮล์มเด้อนี่ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะคุณพ่อใหญ่อยู่เถอะเลยนี่มาเบิ่งตารางรถไฟให้ป้าพรเพิ่นเพิ่นสิไปมาเมื่อ โอ้เพิ่นสิไปเฮลซิงบอยเพิ่นไปบ่ถูกนี่ค่ะมาสถานีรถไฟสต็อกโฮล์ม เมืองสต็อกโฮล์มเนาะพี่น้อง เมืองสต็อกโฮล์มสวัสดีค่ะ นี่ไปเจอป้าพร
ค่ะ
ป้าพรแกอยู่เฮลซิงบอย
อยู่เฮลซิงบอ
แกมาทำวีซ่าเนาะจะกลับเมืองไทย
ได้ทำพาสปอร์ตชั่วคราว
เออทำพาสปอร์ตชั่วคราวจะไปเมืองไทย
จะไปเมืองไทยวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
จ้าก็เลยช่วยแกมาส่งที่ไอ
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟแกไปไม่ถูกค่ะ คนไทยด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันนะคะ
ดีใจมากดีใจมากนะ
ดีใจไหมป้าพรที่เจอหนู
ดีใจมากที่เจอแหม่มเขาทักก่อนกำลังจะอ้าปากถามเขาถามก่อนนะ
<laughs> ถามค่ะ
ดีใจมากนี่คนไทย
ถ้าเป็นคนไทยถามค่ะ
ดีแล้วบางคนนะถามก็ไม่พูดเลย
จ้ะ ใช่ไหมป้า
ใช่ อีกคนหนึ่งหมอก็ดีบอกป้า หนูจะทำงานหนูจะทำงานหนูไปเหอะไปเหอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวป้าถามไปเรื่อยๆจ้ะ
เออ นี่มามางานแต่งเพื่อนแล้วมาเจอป้าพรก็นั่งรอจนแกขึ้นรถไฟเราถึงจะไปได้ เพราะว่าเห็นคนไทยด้วยกันก็สงสารกันเนาะ
พิการอีกด้วย
<laughs> แกแกมีรถไอ้
นี่ไง
รถเข็นด้วยเนาะ
จะผ่าตัดมาเนี่ยเย็บยี่สิบหกเข็ม
เออผ่าตัดสงสารแก แกเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ คนบ้านเดียวกัน
บุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวยายจากบุรีรัมย์จะไปอยู่ชัยนาทแล้ว
จ้า
โอเคนะ
สวัสดีค่ะ นี่มาเจอคนไทย พี่สาว พี่ป้าพร
ผมที่เหนื่อย เหนื่อย
แกมาที่สถานทูต
อืมรู้สึกเหนื่อย
แล้วก็มาแล้วพามาส่งไอ้ที่สถานีรถไฟขึ้นรถไฟก่อนค่ะ แกมาจากเฮลซิงบอย คนไทยช่วยกันเนาะ คนไทยช่วยเหลือกันค่ะสวัสดีค่ะ
อืม